ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Krufa Channel
สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นป.1 ที่น่ารักของ Krufa ทุกคน วันนี้ Krufa จะพาเด็กๆมาฝึกอ่านหนังสือภาษาภาที ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หรือที่เราเรียกกันว่าใบโบกใบบัวนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเด็กๆมาฝึกอ่านตาม Krufa เลยนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มบทที่ 1 เรามาทบทวนการอ่านพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันก่อนเลยค่ะ กอไก่ อ่านว่ากอ ขอไข่ อ่านว่าขอ ขอขวด อ่านว่าขอ คอควาย อ่านว่าคอ คอคน อ่านว่าคอ คอระฆัง อ่านว่าคอ งองู อ่านว่างอ จอจาน อ่านว่าจอ ฉอฉิ่ง อ่านว่าฉอ ชอช้าง อ่านว่าชอ ซอโซ่ อ่านว่าซอ ชอเชอ อ่านว่าชอ ยอหญิง อ่านว่ายอ ดอชฎา อ่านว่าดอ ตอปะตัก อ่านว่าตอ ฐอฐาน อ่านว่าถอ ทอนางมณโฑ อ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่า อ่านว่าทอ นอเณร อ่านว่านอ ดอเด็ก อ่านว่าดอ ตอเต่า อ่านว่าตอ ถอถุงอ่านว่าถอ ทอทหารอ่านว่าทอ ทอธงอ่านว่าทอ นอหนูอ่านว่านอ บอใบไม้อ่านว่าบอ ปอปลาอ่านว่าปลอ ผอผึ้งอ่านว่าผอ ฝอฝาอ่านว่าฝอ พอพานอ่านว่าพอ ฟอฟันอ่านว่าฟอ ภอสำเภาอ่านว่าพอ มอม้าอ่านว่ามอ ยอยักษ์อ่านว่ายอ รอเรืออ่านว่ารอ ลอลิงอ่านว่าลอ วอแหวนอ่านว่าวอ ศอศาลาอ่านว่าสอ ษอฤๅษีอ่านว่าสอ สอเสืออ่านว่าสอ หอหีบอ่านว่าหอ ลอจุฬาอ่านว่าลอ ออ่างอ่านว่าอ ฮอนกฮูกอ่านว่าฮอ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ไปกันต่อเลยนะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้าที่ 1เลยนะคะ บทที่ 1 ใบโบกใบบัว รู้จักคำนำเรื่อง ตา งา ขา หู หาง งวง ใบโบก ใบบัว มา มี ดู ไม่ ใบโบก ใบบัว มา มา มาดู มาดู ใบโบก มาดู ใบบัว ใบโบกมีตา ใบบัวมีตา ใบโบกมีขา ใบบัวมีขา ใบโบกมีหู ใบบัวมีหู ใบโบกมีหาง ใบบัวมีหาง ใบโบกมีงวง ใบบัวมีงวง ใบโบกมีงา ใบบัวไม่มีงา อธิบายเพิ่มเติมความรู้ การอ่านพยัญชนะ ตัวอย่าง กอไก่ อ่านว่า กอ เด็กๆอ่านตามครูฟ้าเลยนะคะ กอไก่ อ่านว่ากอ จอจาน อ่านว่าจอ ดอเด็ก อ่านว่าดอ ตอเต่า อ่านว่าตอ บอใบไม้ อ่านว่าบอ ปอปลา อ่านว่าปอ ออ่าง อ่านว่าอ ขอไข่ อ่านว่าขอ หอหีบ อ่านว่าหอ งองู อ่านว่างอ มอม้า อ่านว่ามอ ต่อไปเป็นการอ่านสระนะคะ สระอา อ่านว่า อา สระอี อ่านว่า อี สระอู อ่านว่า อู การอ่านแจกลูกสะกดคำ กอ อา กา จอ อา จา ดอ อา ดา ตอ อา ตา บอ อา บา ปอ อา ปา อ อา อา กา กอ อา กา กา กอ อากา ตา ตอ อา ตา ตา ตอ อา ตา ปา ปอ อา ปา อา อ อา อา ฝึกอ่านสะกดคำ ตา พยัญชนะตอเต่า สระอา สะกดได้ว่า ตอ อา ตา งา พยัญชนะงองู สระอา สะกดว่า งอ อา งา มา พยัญชนะมอม้า สระอา สะกดว่า มอ อา มา ขา พยัญชนะขอไข่ สระอา สะกดว่า ขอ อา ขา มี พยัญชนะมอม้า สระอี สะกดว่า มอ อี มี ดู พยัญชนะดอเด็ก สระอู สะกดว่า ดอ อู ดู หู พยัญชนะหอหีบ สระอู สะกดว่า หอ อู หู ฝึกอ่าน มาดู มออามา ดออูดู มาดู หูกา หออูหู กออากา หูกา งาดี งออางา ดออีดี งาดี มีขา มออีมี ขออาขา มีขา ตามา ตออาตา มออามา ตามา อ่านคล่อง ร้องเล่น โยกมา โยกไป ใบโบกใบบัว โยกตัวไปมา โยกหัว โยกขา โยกมา โยกไป เยี่ยมไปเลยค่ะเด็กๆ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับใบโบกใบบัวบทที่ 1 แล้วกลับมาฝึกอ่านกับ Krufa ได้ใหม่ในบทที่ 2 สำหรับบทนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ